ช่วงที่ 2 ของ News Variety ค่ะแหมเรื่องของภาพยนตร์ไทยตอนนี้กระแสมาแรงมากโดยเฉพาะพี่มากพระโขนง
ใช่แล้ว นั่นแหละค่ะ
นะคะ โอ้โหทำลายสถิติมากกว่า 500 ล้านแล้วและเห็นบอกว่าล่าสุดนี้นะก็จะคืนกำไรให้กับสังคมลดราคาแบบทุกรอบ
ใช่แล้ว จริงเหรอ
จริง ต้องติดตามกันนะคะหลายคนก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยคงจะต้องโกอินเตอร์หรือเปล่า
ค่ะ ใช่แล้ว อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยจะไปดังในต่างชาตินะคะในแบบว่ารอบโลกได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมีการพูดคุยกับคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะคะ เลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของกระแสภาพยนตร์ไทยก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นกระแสเนื้อหาที่ดีมากเลย ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วคนทำหนังไทยนี่ต้องบอกว่าเขาไปทำห้องแถวขายเนี่ยกำไรดีกว่าเยอะ
ใช
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
่
ล้มหายตายจากไปแยะ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่เหลืออยู่เนี่ยก็เป็นคนรักทำหนังมากจริงๆทำแล้วเจ๊งก็ไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่าปรากฏว่าในปี2ปีมานี้เนี่ยกระแสตอบรับของคนชั้นกลาง ซึ่งกำลังโตขึ้นมาและมีความสามารถในการบริโภคเนี่ยเขาตอบรับหนังไทยดีขึ้นมาก
ค่ะ
อืม
ในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดต่างประเทศก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ
ค่ะ
5ปีที่แล้วเนี่ยหนังไทยที่เป็นกลุ่มหนังผี ซึ่งคนไทยบอกเอ๊ะของไทยออกมาแล้วชักเบื่อหนังผีแล้วนะบางทีนั้นเนี่ยปรากฏว่าเป็นที่ต้อนรับมากเลยในมาเลเซียอินโดนีเซียในอาเซียนตอนใต้นะฮะ
อ๋อ เขาชอบหนังผีของบ้านเรา
กลุ่มประเทศมุสลิมมาลายูชอบมาก
เนาะ
ชอบมากๆเขาบอกว่าหนังผีของไทยเนี่ยทำออกมาแล้วภาพสวยงาม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ภาพสวยงามแล้วก็น่ากลัวสมจริงสมจัง
อืม
นะครับพอทำออกเป็นหนังตลกหน่อยๆนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเก็ตเขาเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มีคนมาซื้อหนังออกไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็วัฒนธรรมมุสลิมมาลายูนั้นเนี่ยเราพบว่าพอตกเย็นมาปั๊บเนี่ยครอบครัวเขาจะเข้าบ้านแล้วก็
ค่ะ
อืม
ดูทีวีแล้วหนังที่เขาอยากดูคือหนังผีหนังวิญญาณอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อ
กลางคืนเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นของที่เขาชอบดูกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ในประเทศจีนนั้นจริงๆคนชั้นกลางโตขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มสนใจอยากจะมาดูของพวกนี้หนังผีสางเทวดานางไม้ต่างๆเพราะเขาเริ่มกลับมาหาค้นหาตัวตนตนเองเป็นแต่เพียงว่า
ค่ะ
ระบบระเบียบของทางการของจีนนั้นเนี่ยเขาจะไม่พยายามให้ของพวกนี้เข้าไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปได้ดูจากหนังแผ่นบ้างอะไรบ้าง
กฎเขาเข้มงวด ค่ะ
แต่ก็แปลว่ากระแสตอบรับของหนังผีไทยซึ่งโปรดิวเซอร์รุ่นหลังๆเนี่ยผู้กำกับรุ่นหลังๆเนี่ยเขาโตมากับสายกลุ่มอุตสาหกรรมโฆษณาเพราะฉะนั้นภาพของเขาจะสวยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อ๋อ
หนังผีของเราเนี่ยเลย
ละเอียด
ไม่ต้องเล่าเรื่องมากว่าจะต้องรู้จักที่มาที่ไปของผีมากแต่ว่าออกมาแล้วเนี่ย
เข้าใจเลย
ใช้ได้เลยเข้าใจเลย
ค่ะ
นะหนังตลกแม้ว่าจะถ้าเป็นตลกที่ทำให้ฉากออกมาแล้วมันดู เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันประจวบเหมาะให้มาเกิด มุมตลกนั้นได้เนี่ยคนก็จะเข้าใจเสียงหัวเราะเป็นสิ่งที่ครอบครัวทุกครอบครัวทั่วโลกโดยเฉพาะคนชั้นกลางเนี่ยต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นหนังผีก็เป็นภาษาที่เรียกว่า มันกระโดดข้ามกำแพงแห่งภาษา
ค่ะ
ผีมาความมืดมาความกลัวผีเป็นภาษากาย
มันก็เป็นภาษากายไป
อืม
เป็นภาษาสากลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องความตลกก็เป็นภาษาสากลอย่างหนึ่งแต่ไม่หมดทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มาสู่เรื่องหนังรัก
อืม
romantic comedy ของไทยตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการมาก ตลาดต่างประเทศเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เคยเห็นแต่ความรักของคนผมทอง
อ่า
มีต่อกัน ตอนนี้เขาอยากจะรู้แล้วว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนมาในประเทศเอเชียคนผมดำเอ๊ะเขาสร้างครอบครัวยังไงเขาเป็นแฟนกันยังไงเป็นมุมมองแบบไหนเขาจีบกันแบบไหนคน
ค่ะ มีมุมมองแบบไหน ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่าความน่ารักของวัยรุ่นรักกันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนนะเคยเห็นแต่อย่างนี้กับของฝรั่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หนังของไทย3กระแสเนี่ยกำลังโตขึ้นมา
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเรากำลังรอดูต่อไปว่ารุ่นถัดไปเนี่ยมันจะไปสู่กระแสอะไรบ้าง
อ่า
ค่ะตอนนี้ที่เราส่งออกไปยังต่างประเทศนี่ส่วนใหญ่เป็นประเทศไหนบ้างคะ
มากที่สุด
เวลานี้ไปได้เยอะเลยครับเมื่อในเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่เรากำลัง สดเล่นน้ำสงกรานต์กันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่อเมริกาใต้ กิจกรรมฉายหนังไทยเกิดขึ้นอยู่พอสมควรเลยในหลายที่นะฮะในเปรู
อืม
ค่ะ
ในบราซิลในชิลีนะครับในเมืองจีนก็เกิดกระแสการสนใจเมืองไทยส่วนหนึ่งก็ได้อิทธิพลมาจากเรื่องของการที่หนังจีนเข้ามาไทย
ค่ะ มาถ่ายไทยที่ไทยค่ะ
ในประเทศไทยเรื่อง
อืม
Lost in Thailand แล้วกลับไปฉายแล้วก็ได้รายได้สูงมากเป็นประวัติการของเขาเลยแล้วบังเอิญว่าปากต่อปากบอกกันเร็วมาก
ใช่
ค่ะ
โรงหนังในจีนวันนี้มีประมาณ 23,000 โรง
ค่ะ
3,000 จอ 23,000 จอ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันถ้าใครเข้าจีนได้เนี่ยคนนั้นเนี่ยเรียกว่ากำชัยชนะไปได้เลย
เหรองั้นอยากให้ท่านช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงมันมีกระแสข่าวว่าพี่มากพระโขนงของเราห้ามเข้าฉายในจีน
อืม ค่ะ
ไม่ถึงขนาดห้ามเข้าคือเราก็ไปถามดูแล้วนะครับว่าหนังผีนี่ห้ามเข้าจีนหรือเปล่าเราก็ไปขอพบกับท่านรองอธิบดีที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุมเรื่องนี้ของที่ปักกิ่งนะฮะซึ่งดูทั้งประเทศเลยท่านก็บอกว่าจริงๆไม่ได้มีเกณฑ์ในการห้ามแต่อะไรก็ตามที่ดูหนึ่งสมจริงสมจังเกินไป
ค่ะ ค่ะ อ๋
ค่ะ
เขาก็บอกว่าคนจีนของเขาเนี่ยยัง
อ
รับไม่ได้เหรอ
ปรับตัวกับของพวกนี้ได้ไม่ค่อยดี
อืม
พอเขายกตัวอย่างแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่เราก็พอเดาได้ว่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนประมาณ2012มีหนังเรื่องบอกว่าวันสิ้นโลก
อ๋อ
มีคนจีนไปดูแล้วก็ตกใจบอกว่าโอ้โลกจะแตกแน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นขายทรัพย์สินหมดทุกอย่างเลยขายที่ขายทางเอาเงินออกมาใช้ให้หมดเลยปรากฏว่า 2012 ผ่านไปไม่แตก
อ๋ออืม อืม ค่ะ เพราะคนเชื่อคนอินกับเรื่องนั้น
ก็เลยมันก็เลยอยู่ต่อไปเลยไม่รู้จะเอาที่ไหนใช้เลยไง
ทีนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับรัฐะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยอาการแบบนี้มันมีอยู่เนืองเนืองมันไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้หรอกแต่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผีสางเทวดาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าตอนจบของมันเขาตั้งหลักเกณฑ์เพราะผมขอดูเอกสารเขาบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่มีเอกสารหรอกเป็นเรื่องหลักเกณฑ์ในการจัดระบบของเขาเองมากกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าออกมาแล้วเป็นว่าไอ้ผีที่ไปวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นเรื่องคนมาแต่งตัวหลอกกันอย่างนี้ไม่มีปัญหา
เข้าฉายได้
อ๋อ
หนังผีตลกเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องขอให้เขาดูก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเพราะนั้น
ค่ะ ก็ต้องเซ็นเซอร์ก่อน
ใช่เขาก็จะไปเซ็นเซอร์กัน ว่าแค่ไหนอย่างไรถึงจะพอดีพองามสำหรับบ้านเขาอันนี้เราก็ไม่วิจารณ์กันละเพราะเป็นสิทธิ์ของเขาในเรื่องวัฒนธรรมนะครับแต่ว่าถ้าใครได้เข้าไปฉายในจีนนั้นเนี่ยโอกาสหนังนอกเข้าไปฉายในจีนน้อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
หนังจีนลงหนังผมเรียนไปแล้ว 23,000 จอเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่มีหนังจากทั่วโลกให้เข้าไปดูได้เนี่ยจริงๆเนี่ยประมาณปีละ34เรื่อง
โอ้โหน้อยมาก
อืม
น้อยมากครับเพราะว่าอินเดียคนเดียวผลิตหนังปีละประมาณ1,000 เรื่อง
โอ
ค่ะ
กันเองในอิน้เดียในบอลลีวูดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นฮอลลีวูดของอเมริกานั้นเนี่ยเขาก็มาขอโควต้าเฉพาะเพราะเขาใช้รัฐบาลต่อรัฐในการเจรจากับปักกิ่ง
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ได้โควต้าเฉพาะของฮอลลีวูดไปเลยใน34เนี่ยเอาไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
14ไปละเพราะฉะนั้น34เนี่ยหายไปได้14เหลือ20
ใช่
ค่ะ
ใน20นี้ฮอลลีวูดบอกว่าฉันขอมาล้วงด้วยนะใน20เนี้ยมาแข่งกับชาวบ้านเขาด้วยเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนจีนเนี่ยก็จะตอนนี้ก็ได้ดูหนังส่วนใหญ่เป็นหนังฮอลลีวูด
อืม
อืม
แต่ถามว่าจีนต้องการให้เกิดความแตกต่าง
อืม
อยากจะให้คนได้ดูของแปลกๆแล้วก็บรรดาผู้ชมเองเนี่ยเขาก็อยากจะได้รสชาติเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
พอไม่งั้นบูล้างผลาญตลอดเวลาเนี่ยคนจีนเขา
อืม
ใช่
บอกมันก็มากไป
อืม
ปรากฏเขาสนใจฮะหนังต้นทุนไม่ต้องสูงมากไม่ต้องหนังฟอร์มใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเขาสนใจหนังไทยอย่างเงี้ย ต้นทุนไม่ต้องสูงมาก เล่าเรื่องได้เรียบง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมเขาบอกอยากจะได้ของแบบนี้เขาอยากจะรู้เคล็ดลับทำอย่างไร
ค่ะ ของไทยมีเข้าตาบ้างไหมคะ
มีเขาก็รู้ว่าเอาล่ะถ้าไม่นับองค์บากไม่นับต้มยำกุ้งซึ่งอันนั้นเขาเห็นแล้วอัน
มันบู๊หน่อย
เป็นหนังที่หนังบู๊อันนั้นก็เป็นภาษาสากลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ความบู๊เนี่ยก็เป็นภาษาสากลแต่พอมาถึงอย่างเช่นเรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ๋
อื
เขา
อ
ม
บอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย ลงทุนไม่ได้สูงแบบที่จะต้องไปลงแบบ
ใช
ฮอลลีวูดให่ญ่ๆนะฮะแต่ออกมาแล้วมีคุณค่ามีความหมาย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คล้ายๆกับสมัยหนึ่งที่พวกเราแล้วก็คนอีกหลายคนในโลกคนดูภาพยนตร์เนี่ยเขาชื่นชอบเรื่องPretty
ค่ะ
Woman
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆฉากไม่เท่าไหร่นักแสดงก็ไม่กี่คนแต่รู้สึกประทับใจ
ใช่ อืม
อืม
หรือว่า Notting Hill
ค่ะโอ้นี่อมตะมาก
ความหมายแบบนั้นแต่ตอนนั้น อมตะมากอันนั้นก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าผมทองรักกัน
ค่ะ
แต่พอมาเป็นคนผมดำคนเอเชียคนอาเซียนเขารักกันเนี่ยเขารู้สึกไม่มันน่าดูจังเลย
อืม อื
เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ม ก็ได้มีเข้าไปฉายบ้างแม้ว่าจะน้อยก็ตามของ
ค่ะ
ใช่ครับส่วนอีกภาพหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่เข้าไปในจีนเนี่ย
ไทยอ่า
ก็คือเรื่องของละคร
ค่ะ
อืม
ละครนั้นเนี่ยเนื่องจากในจีนเวลาเขาฉายละครของเขาเนี่ย ทีวีเขาเยอะเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทีวีเขามีสารพัด
ใช่
ไม่รู้มีกี่ช่องเลยก็เปิดเข้าไปทีเยอะมากค่ะ
ทุกเมืองมีเมืองโอ้โหไม่รู้กี่ช่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องหาคอนเทนต์เขาหาเนื้อหาไปฉายไง แล้วก็พอถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปิด3วันเนี่ยแกฉายกันตั้งแต่เช้ายันค่ำไปเลยเรื่องเดียวเอาให้จบเลย
ค่ะ
เนาะ
ของเราเนี่ยดูกัน20ตอน
แล้วก็
3เดือนเนี่ยยังไม่จบเนี่ยนะฮะของแกดูวันเดียวจบ
ใช่โฆษณาเยอะด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็จะต้องค้นหาออกมากวาดซื้อ
<laughs> ค่ะ
แล้วแกก็พบว่า หนังละครทีวีไทยนั้นเนี่ยได้รสนิยมอย่างที่แกพอใจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่ส่งเข้าไป
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติในช่วงที่เราเพิ่งเสร็จสงกรานต์กันเนี่ยเราก็เข้าไปจัดร่วมกับสถานทูตไทย
อืม
ที่ปักกิ่งเพราะปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปร่วมกับสถานกงสุลไทยที่เซี่ยงไฮ้จัดแบบเนี้ยเอาหนังไทยก็ไปฉายในโรงใหญ่เพราะว่าเราถือว่าการฉายหนังไทยในโรงใหญ่นั้นเนี่ยมันถึงจะสมศักดิ์ศรี
ค่ะ อืม
คนเข้ามาดูแล้วมันรู้สึกว่าปิดไฟหมดเลยอากาศกำลังดีอุณหภูมิกำลังเหมาะแล้วก็นั่งดูจะได้ความรู้สึกดีกว่า
ค่ะ
เราทำที่นั่นที่เซี่ยงไฮ้แล้วประสบความสำเร็จก็มาทำที่ปักกิ่งก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยที่ได้ไปฉายในโรงอย่างสมภาคภูมิที่ปักกิ่ง
อืม
อ่า
ค่ะ
ตั้ง6โรงพร้อมๆกัน
ค่ะ
ในกลางเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติของ
ปักกิ่งเมื่อเดือนเมษา
ปักกิ่งซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 3เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ดีมากแล้วก็เราก็เชิญให้ ดารานักแสดงที่ปรากฏในเรื่องนี้
ค่ะ
ได้ปรากฏตัวที่นั่นด้วยปรากฏ
ไปด้วย
ค่ะ
ว่าพอเครื่องลงเนี่ยแฟนๆมารอรับที่สนามบินรู้จัก
รู้จักมีแฟนคลับเลย ไม่ใช่คนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วย
เป็นคนจีนเลย
อันนั้นก็มีส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าเป็นคนจีนเลยนะฮะมายืนเลยเพราะผมเดินทางไปเนี่ยใน
ค่ะ
flight เที่ยวบินของเราเดินทางลงไปเนี่ยพร้อมๆกับดาราเลยแล้วก็ออกไปที่ตรงทางออกนะฮะเข็นกระเป๋ากันออกมานั้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
อืม
ก็มีตั้งแต่แฟนคลับชาวจีนที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยแต่ไปหาคนไทยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยไปเขียนข้อความเชียร์ดาราของเราเนี่ยวันนั้นเราไปเรามีคุณโดมปกรณ์ลำ
อืม
โอ้
ค่ะ
นะฮะ
โหอ๋อที่เรามีภาพมาที่
ใช่ครับ
อืม
สื่อ
ใช่ครับแล้วเราก็มีคุณสู่ขวัญบุรกุล
ค่ะเรื่อง
ใช่
ไป
รัก7 ปีดี7หนใช่ไหมคะ
รัก 7ปีดี 7หน
อืมอ๋อนี่เรา
แล้วก็เป็น
อืม
มีภาพให้คุณผู้ชมดูด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ให้คุณโดมได้ไป meet and greet แฟนคลับของที่เมืองจีน
ค่ะ
แล้วก็ทั้งที่สนามบินนี่ที่สนามบินนะฮะ
อืม
ออกมาที่ลานจอดรถแกมาส่งถึงที่รถบัสยังไม่ออกแกไม่กลับ
โอ้ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะเราก็มาจัดอีกทีนึงอันนั้นเป็นภาพที่ท่านทูตนะฮะท่านทูตวิบูลย์คูสกุลซึ่งท่านพูดภาษาจีนได้
ค่ะ
ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงต้อนรับคณะของเรา
อืม
แล้วก็พอวันถัดมาเนี่ยคุณสู่ขวัญนะครับ
ค่ะ
ก็วันนั้นเนี่ยก็เรียกว่าบรรดาแฟนๆของเราที่เป็นนักเรียนไทยบ้างเจ้าหน้าที่สถานทูตสถานกงสุลใครต่อใครเนี่ยก็มาร่วม
ค่ะ
กิจกรรมกันเราตรงนี้เป็น Meet and Greet ละเราจัดที่โรงแรมที่พัก
เป็นมินิคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเป็นมินิคอนเสิร์ตแล้วก็คุณโดมก็ออกมาให้บรรดาแฟนคลับจีนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดนะฮะขอแจกลายเซ็นขอถ่ายรูปร่วมเนี่ยเขาไปแต่งเพลงมานะฮะมาขอร้องกับ
ร้องเพลง ค่ะ
อ๋อ
คุณโดม
อ๋อ
เหรอ
อันนี้เป็นหนังเรื่องรัก7 ปี
รัก7ปีดี 7
ดีเจ็ด
ส่วนฉาก
หน
หน
ของชัมบาลา
ค่ะ
ก็ฉายนะฮะในการฉายปฐมฤกษ์ที่นั่นก็คนก็ดูกันเต็มเลยนะฮะคน
ค่ะ
อืม
อืม
เข้าดูกันเต็มเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หนังเรื่อง คู่กัด
ค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็
อุ้ยหลายเรื่องมาก
ไปเอาไปหลายเรื่องมากนะฮะ
ค่ะ
อืม
หนังเรื่องรัก 7ปี
เขาเรียกผมว่าความรักชอบกดไลค์ใช่กด
ใช่
love
ชอบกดไลค์ใช่กด love ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อกี้ท่านบอกรัก7
ใช่ครับ
ปีทำไมนะคะ
รัก 7ปีนั้นเนี่ยเราเข้าฉายในรอบปฐมฤกษ์เป็นหนังยาวตั้ง2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าคนดูอยู่ดูกันยาวจนจบแล้วก็แฟนก็อยู่จนจบแล้วก็น่าตื่นเต้นมากก็ตรงที่ว่าคุณสู่ขวัญเนี่ย
ค่ะ
นั่งอยู่ที่โรงจนกระทั่งจนจบปั๊บพอไฟสว่างขึ้นทุกคนในโรงลุกขึ้นปรบมือให้
อื
ให้กับคุณสู่ขวัญ
กับดาราของเรา
ม
ให้คุณสู่ขวัญ
น่าภาคภูมิใจจริงๆนะคะทีนี้พูดถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายหรือว่าไปฉายในต่างประเทศเนี่ยเราเลือกยังไงอะคะ
โอ้
โดยหลักการแล้วเนี่ยเราก็จะถามไปที่ ตัวตลาดก่อนผู้ที่แจ้งมาว่ากำลังจะจัดกิจกรรมคิดว่าอะไรเป็นหนังที่ท่านจะสนใจบ้างเขาก็จะให้
อยาก
list มาจำนวนหนึ่งเราก็จะแจ้งไปยังค่ายหนังเจ้าของว่า เรื่องนี้เนี่ยขายลิขสิทธิ์ไปให้ใครที่เป็น ที่นู่นไปแล้วหรือยังถ้าขายไปแล้วเราอาจจะเอาไปฉายอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
อื
อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
มค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำเรื่องทางธุรการของมันให้เสร็จซะก่อน
ค่ะ
ค่ะ
พอใช่ปั๊บเราก็จะเอาฟิล์มต้นฉบับเนี่ยส่งเข้าไป
ค่ะ
อ๋อ
ก็ผ่านช่องทางสถานทูตนะครับเอาเข้าไปแล้วก็ไปให้ทางคณะกรรมการเซ็นเซอร์ของ
ค่ะ
อืม
จีนเนี่ยเข้าไปดู เราก็ส่งไปจำนวนหนึ่งแหละก็มีบางเรื่องที่เขาบอกว่า เรื่องนี้ยังไม่ให้ฉายก็ไม่ได้ว่าอะไรเราไม่ว่ากัน
ค่ะ
เข้าใจ
เราเคารพ
เรามีให้เลือกเยอะ
เรามีเลือกเยอะเรามีเยอะนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาไปแล้วพอเขาเห็นว่าเรื่องนี้ใช้ได้เลยเนี่ย เขาก็จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการของเทศกาลภาพยนตร์เพราะฉะนั้นอย่างในเล่มที่ผมเอามาฝากไว้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ที่พิธีกรนั้นเนี่ยก็จะชี้ให้เห็นนะฮะว่านี่คือเป็นเล่มที่จีนเขาทำขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หนังเหล่านี้เนี่ยได้ไปปรากฏตัวในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติระดับที่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเป็นคนไทยยังไม่ได้ชมเนี่ยไปหาชมกันได้ตอนนี้แผ่นจริงออกแล้วด้วย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
นะคะทีนี้สอบถามอีกนิดนึงอะค่ะเวลาที่เราจะไปฉายอย่างในประเทศจีนเนี่ยเราจะต้องทำซับเป็นภาษาจีนด้วยหรือเปล่าคะ
แล้ว
ใช่ครับ
โอ
ทำทุกอย่างตาม
ต้อง
้
ประเทศเขา
ทำ
อืม
แต่ว่าเวลาเราฉายถ้าไปนั่งดูในโรงนะฮะอย่างที่ผมไปนั่งดูนะเนี่ยเสียงที่ออกมาเป็นเสียงภาษาไทยหมดนะครับเพียงแต่ว่าในโรงหนังของจีนเนี่ยเขาจะมีป้ายเล็กๆอยู่ข้างๆแล้วก็วิ่งแปลเป็นภาษาจีนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
อ๋อเท่านั้น
ืม
มันก็เหมือนเวลาเราดูหนังฝรั่งแล้วเราก็อ่านตัวซับนั่น
เอง ซับ
ซับ
แหละครับ
ค่ะ
อ๋อ
มันซับออกเป็นภาษาจีนแต่ไม่ได้ซับเข้าไปบนฟิล์ม
ค่ะ
ค่ะ
มันซับเข้าไปที่ตรง
ข้างนอกเขาจะมีเทคนิคของเขา
จอข้างๆ
อืม
เอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะทีนี้ปิดท้ายเราถามเรื่องทิศทางอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยบ้างว่าต่อไปจากนี้ท่านมองยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าในเมื่อกำแพงเมืองจีนข้ามยากมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องหาเทคนิคในการ กระโดดข้ามในการกระโดดข้ามนั้นถ้าไปรอคิวอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ค่ะ
อืม
ฮอลลีวูดคว้าไปหมด
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พบว่าวิธีการก็คือจีนขณะที่เพิ่งเซ็นสิ่งที่เรียกว่าสนธิสัญญาด้านความตกลงด้านภาพยนตร์กับทั้งโลกเนี่ยเขาเพิ่งเซ็นไปแค่7ประเทศ
อ๋อ
อืม
แม้เราอยากจะเป็นประเทศต้นๆที่ได้ไปเซ็นกับเขาบ้าง
ที่แปด <laughs> หนึ่ง
อ๋อ
จากที่8 ได้ยิ่งดีเลยนะครับ
ในสิบก็ยังดีอ่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าเซ็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นว่าผู้กำกับผู้สร้างของจีนกับผู้สร้างไทยจะได้พบกัน
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาร่วมกันลงทุนสร้าง
โอ้
หาบททำกันเองเอา นักแสดงมาร่วมกันทำ แล้วถามเขาแล้วว่าหนังต้องพูดภาษาจีนเกินครึ่งไหมเขาบอกไม่ต้อง
อืม
ขอให้เป็นนั้นว่ามันกำลังนำมาสู่ความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมได้เนี่ยไม่ต้องเข้าคิวข้ามไปในแผ่นดินจีนได้
ค่ะ
โอ
เลย
โอ
ถ้าอย่างนั้น้แล้วเนี่ย
้
23,000 จอเนี่ยไม่ต้องเอาขนาดนั้นก็ได้
เนาะ
เราจำเป็นต้องทำเป็นซีรีส์แบบเกาหลีไหมคะ
ทีนี้ก็แล้วแต่แล้วล่ะ
ได้ยิ่งดีถ้าได้ยิ่งดีนะครับแต่ขอให้เกิดความสัมพันธ์นี้ให้ได้ความสัมพันธ์นี้จีนเพิ่งยอมเซ็นมา7ประเทศ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืม
ในอาเซียนนะเขาเพิ่งเซ็นกับสิงคโปร์ไปเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ในอาเซียนเราอยากจะเป็นที่2ที่ได้เซ็นเข้าไปเพราะ
อย่างนี้เราต้องไป
อ๋อ
ในจริง
ดูงานของทั้งเจ็ดประเทศด้วยหรือเปล่าคะ
ๆอ๋อไม่เป็นไรฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกนั้นเป็นฝรั่งหมดเลยฮะ
อื
เราก็ผมไปเช็คชื่อมาละ
ม ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างแคนาดาอิตาลีฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับอังกฤษที่เขาเซ็นกับจีนไปแล้วเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั้น ไอ้พวกนั้นเป็นหนังสไตล์หนึ่ง
ค่ะ
หนังไทยก็เป็นหนังสไตล์ของเรามี pattern ของเรา
เราโซนเอเชียเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนึงที่ผมคิดว่าจีนนั้นนะคงจะชอบมากเลยนะฮะถ้าเราทำเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ
คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
จีนเป็นเรื่องราวที่คนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเนี่ยนะครับทานก๋วยเตี๋ยว
ต้นฉบับเลยอื ม ค่ะ
สารพัดเส้นสารพัดหมี่แต่เขาไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น้ถ้าหากว่าเราสามารถสร้างหนังอันเกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วทำเป็นหนังความร่วมมือกับจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าขายดีแน่นอน
โหนี่ต้องเป็นโจทย์ให้กับบรรดาผู้กำกับแล้วก็นักเขียน่บททั้งหลายด้วยนะคะ
โอ้ ใช โอ้มีการบ้านใหม่แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งแนวโน้มข้างหน้าในอนาคตระหว่างไทยกับจีนมี ความคิดที่จะมาสร้างภาพยนตร์ร่วมกันบ้างไหมคะ
ภาคเอกชนกำลังเริ่มละ
อืม
เพราะว่าถ้ารอภาครัฐเดินนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
เราก็เข้าใจกว่าจะเจรจากว่าจะตกลงอะไรกันได้แต่ว่าภาคเอกชนเนี่ยเขาเริ่มเดินต่อละแล้วก็เราก็ไปพบละกับช่องทางที่จะไปพบกับ
อืม ค่ะ
บริษัทนำเข้าหนังจีนหรือบริษัทสร้างหนังที่มีขนาดใหญ่เป็นที่น่าเชื่อถือในประเทศจีนและถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะได้เริ่มมีการเดินทางเยือนแลกเปลี่ยนไปมาหาสู่เสร็จแล้วก็พาเขามาดูว่าถ้าถ่ายทำในแถบบ้านเราเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งเรื่องเล่าของเราสนุกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
สองที่ถ่ายทำของเราดี
ค่ะ
ทีม support ของเราใช้ได้
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าในอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามาเลเซียในปีนี้เนี่ย1 มกราที่ผ่านมามาเลเซียเขาได้ รัฐบาลเขาเนี่ยได้ก้าวหน้าไปละ
อืม
อืม
เขาบอกใครก็ตามกองถ่ายจากต่างประเทศประเทศไหนก็ตามมาถ่ายทำหนังในประเทศมาเลเซียใช้เงินถึง 1,600,000 ดอลลาร์นั้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เก็บใบเสร็จไว้ให้ดี
ลดภาษีเหรอคะ
พอหนังคุณออกไปฉายในเวทีนานาชาติคุณเอาใบเสร็จนั้นมารัฐบาลมาเลเซียจะคืนเงินให้คุณ 30% ของที่จะใช้จ่ายไป
โอ้คนก็แห่กันไปเลย้ทีนี้
ตายแล ว
คนก็เริ่มแห่ไปเพราะฉะนั้นเราก็กำลังสื่อสารกับรัฐบาลไทยเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กันครับว่าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า
แม้ว่าเราจะเสน่ห์แรงอยู่ก็ตามแต่ว่าก็ต้องแต่ง
อืม ค่ะ
ก็แพ้
เนื้อแต่งตัวกันให้ดี
ค่ะต้องมีจุด
ค่ะ
นะครับ
ขายของเราบ้าง
ใช่
ต้องมีจุดขาย
อ่า
สุดท้ายให้ท่านฝากประชาชนชาวไทยในฐานะที่อยู่ในประเทศมีอะไรอยากให้ช่วยได้ไหมคะ
พูดถึงภาพยนตร์ไทย
ในวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์เป็นอุตสาหกรรมธงหลักของแต่ละประเทศฝรั่งเศสนี่รักษาไว้มากเลย เกาหลีรักษามากจีนญี่ปุ่นสหรัฐเองก็โชว์ความเป็นสหรัฐเนี่ยผ่านฮอลลีวูดมาโดยตลอดอินเดียก็ฉายผ่านหนังของเขาเพราะฉะนั้นเรา ส่งออกและเราขายความเป็นไทยของเราเนี่ยผ่านกระบวนการทางภาพยนตร์ได้ทั้งประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวได้ทั้ง คุณค่าในการที่ทำให้คนเคารพรู้จักวัฒนธรรมไทยเขารู้ว่าเรามีตัวตนอย่างไรเรามีเรื่องเล่าที่ดีๆของเรา แค่เอาว่าวัฒนธรรมการเคารพผู้ใหญ่กับเด็ก
อืม
วัฒนธรรมของการ นอบน้อมถ่อมตัวการรู้จักหยอกล้อการรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามอะไรกันในวัฒนธรรมไทยแบบน่ารักน่ารักเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ในวัฒนธรรมอื่นของโลกเขาไม่ได้มี
ค่ะ
และเราไม่มีทางที่จะเล่าให้เขาเห็นได้นอกจากผ่านทางภาพยนตร์เพราะนั้นทั้งมูลค่ามันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆในทางคุณค่ากำลังมีความหมายมากขึ้นนะมากมากจริงๆส่วนสุดท้ายก็คือคุณภาพเรามาช่วยกันส่งเสริมให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนั้นเนี่ยสามารถทำหนังที่มันมีคุณภาพสูงๆออกไปได้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะคุณวีรศักดิ์โพสุรัตน์นะคะเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติขอบคุณมากค่
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้เกียร
สวัสดี
ะ
ติกับทางรายการของเรานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
เราคนไทยทุกคนเองนะคะในเมื่อเขาสร้างภาพยนตร์ดีๆให้มาแล้วเราก็ควรจะสนับสนุนภาพยนตร์ไทยกันด้วยนะคะ
ใช่ ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ค่ะ
This is a Book ค่ะ